เอ้า
อ่ะสงกรานต์ทั้งที กูก็ว่าเนาะเพื่อนกว่าจะมารวมตัวกันได้ นานๆทีสงกรานต์ก็ทำตามประเพณีกันบ้างรดน้ำดำหัว มึงคิดไหมจะรดน้ำดำหัวกูเนี่ยฮะ
ไม่
โอ้อีดอกทั้งปีแล้ว ทั้งปีแล้วที่ด่ากันนะมึง
ก็ไม่เห็นเป็นไรเลยด่ากันอีกสักปีก็ไม่เป็นไรหรอก
เอารดน้ำดำหัวมากูเตรียมมาแล้วมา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 เดี๋ยวรดรดให้มึงก่อนเลย
น้ำอบมีไหม
ฮะ
น้ำอบอ่ะ
เนี่ยอบแล้ว อบในตัวกูเนี่ยกูอบหมดแล้ว
อาจารย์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 อาจา
อ่า
รย์เอ
เออด่ากันมาทั้งปีอยู่ด่ากันไปเรื่อยๆนะเพื่อนนะ
ออา เออ
อย่าเพิ่งนะอ่าหายตายจากกันไปนะมึงนะมึงนะไอเสาเข็มอ่ะอย่าตอกเพื่อนเยอะนะโอเคไหมเออ
เออ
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 เหี้ย
เอากูมั่งไง
อ่ะเอามึงเอามึงมึง
กูให้ฟังมั่ง มาเออ
ขันเดียวพอ เบียกู ไอ้สัสขันเดียวพอ
เออ เออเป็นเพื่อนกันมาก็ต้องสิบปีแล้วเนาะมึงกับกูเนี่ยยังไงมึงก็ต้องอยู่ทนฟังกูด่าไปอย่างเงี้ยไปยันแก่อะถ้ากูไม่อยู่มึงก็คงจะเหงาอ่ะรักมึงนะจ๊ะ
เออ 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 เออโอ้ เหี้ย เพื่อนกูเหี้ยจริงเนาะ